สวัสดี ยามเที่ยงนะคะเพื่อนๆ เวลากลางวันนะคะ แดดร้อนนะคะ วันนี้เพื่อนๆ YY พาออกมาทุ่งนานะคะ กลับจากภารกิจ ก็แวะลงที่ทุ่งเลยนะคะ เผื่อว่ากลัวฝนจะตกนะคะ ต้องรีบทำเวลานะคะเพื่อนๆ ก็พอดีกลับจากงานขาวดำนะคะ ก็เลยรีบชิ่งลงทุ่งเลยนะคะ ก็กลับมาชมแดดร้อนระอุเลยนะคะ วันนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะคะ เพื่อนๆมองเห็นข้างหน้าไหมคะว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวว่าจะพาเดินไปชมนะคะ วันนี้เอายาวๆไปเลยนะคะ ถนนก็ไม่ค่อยดีเดินก็กระท่อนกระแท่นนะคะ เพื่อนๆ ก็กลับจากธุระนะคะ กลับจากธุระมานี่อ้อยสูงมากเลยนะคะ สวยงามด้วยเนาะอ๋อสวยงามด้วยนะคะ ก็คงจะชัดเจนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีเนาะแดดจ้าเลยนะคะ นี่ว่าจะพามาชมนาข้าวอะไร เพื่อนๆรู้ไหมคะนี่ ไม่ได้ชมนาข้าวเหนียวดำมาหลายปีแล้วนะคะ หลังจากที่นาตรงที่เคยพาชมนะคะ เขาไม่ค่อยได้ทำนะคะ ไม่ค่อยได้ทำนาข้าวเหนียวกันเนาะข้าวเหนียวดำส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียวเนาะข้าวดำๆอย่างเงี้ย จะเป็นข้าวเบอร์เบอรี่เบอร์อะไรนะบลูเบอรี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรไรซ์เบอร์รี่โอเคไรซ์เบอร์รี่นะคะ ไม่ค่อยได้เรียกก็เลยจำไม่ได้เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ที่จริงก็ทำเยอะอยู่นะคะ ก็เผอิญพันธุ์รู้สึกจะหายากแล้วก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็เลยต้องแบ่งปันกันนะคะเพื่อนๆ แบ่งพันธุ์แบ่งปันพันธุ์เมล็ดกันไปนะคะ ก็จะหายากนะคะ แถบแถวนี้เนาะเพราะว่าเขาทำเป็นนาข้าวมะลิเป็นหลักนะคะข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ เพราะเขาก็ไม่ชอบทานกันนะคะ พื้นที่ที่นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณคนละ แปลงสองแปลงอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะคะก็กำลังใกล้จะออกรวงแล้วนะคะ เพื่อนๆ โตไวแล้วก็เกี่ยวเร็วนะคะเพื่อนๆข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ จากที่รู้มานะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ โอเคเดี๋ยวก็พาชมข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพากลับไปที่โน่นนะคะ ที่แปลงพริกนะคะ แปลงพริกนะคะ วันนี้เราจะได้ชมถั่วไหม ถ้าฝนไม่ตกก็จะได้แวะ แต่อาจจะพักสักวันหนึ่งก่อนเนาะ เรามาชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือว่าข้าวเหนียวดำทางอีสานเรียกนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีเสียงเครื่องบินเนาะ สงสัยมีอาคันตุกะมาจากต่างประเทศอีกหรือเปล่า ที่นี่ศรีสะเกษนะคะ เขตชายแดนประมาณนึงนะคะ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราทุกคนกำลังระมัดระวังอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ พามาชมนะคะ ก็กำลังสวยงามกันนะคะ ข้าวโพด มะเขือก็กำลังออกกันเต็มที่เลยนะคะ ข้าวโพดไรปลูกคลุมดินนะคะ เนี่ยข้าวโพดสงสัยจะปลูกคลุมดินเนาะ มะเขือมีหรือเปล่า เป็นมะเขือลายนะคะ เป็นมะเขือลายเนาะ ออกมาแล้วนะคะ เป็นมะเขือลาย วันนั้นมะเขือขาวก็มีนะคะ เขาจะเรียกกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ เรื่องมะเขือ ไวๆก็ไม่ค่อยสันทัดนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือลาย มะเขือเปราะ อะไรประมาณก็จะแล้วแต่จะเรียกเนาะ ไวๆเรียกมะเขือไว้ก่อนนะคะ ไม่ค่อยรู้ชื่อเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ชอบนะสีขาวเนี่ย แต่จะอร่อยจริงๆก็เป็นมะเขือลายๆอะเนาะ มะเขือลายๆ รู้สึกว่าจะพอเก็บแล้วนะคะ พอเก็บแล้ว เจ้าของไม่อยู่ค่ะ ไปธุระกันหมดเลยวันนี้ ติดธุระ แล้วแต่ใครจะมาก่อนมาหลังนะคะ แล้วก็แจ้งกันไว้ก่อนว่าใครมาถึงก่อนมาถึงหลังนะคะ เพราะว่าเราแยกกันไปนะคะ ไปทำภารกิจนะคะ วันนี้นะ มีกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างนะคะ ที่หมู่บ้านเราไม่ค่อยได้ว่างเลยวันนี้นะคะ แต่ก็พยายามที่ต้องหางานอยู่นะคะเพื่อนๆ ไปวายพามาส่องมะเขือนะคะ ส่องมะเขือส่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เจออะไรไวๆถ่ายหมดแหละวันนี้ เนี่ย ต้นสูง แต่ฝักทำไมไม่ค่อยนั่นได้เลยเนาะ ข้าวโพดอะไรเนี่ย ข้าวโพดให้สัตว์หรือเปล่า ถ้าเป็นข้าวโพดให้สัตว์ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ไม่น่าจะเป็นข้าวโพดที่กินได้นะ มนุษย์คนกินได้นะ สงสัยจะเป็นข้าวโพดให้สัตว์นะคะ ดูจากลักษณะ ดูจากลักษณะดอกหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่านะคะ หรือเปล่า นี่ ดูดิ โตแล้วนะ โตแล้วนะ ค่อนข้างจะแก่แล้วด้วย โอ้ ยังใช้ได้อยู่เลย ยังใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะทันไหมเนี่ย เจ้าของสวนเนี่ย จะมาทันรอบกันไหมเนี่ย ไววิ่งออกมาก่อนนะคะ ขับรถออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะมาชม นะ ตัวนี้ก็กำลังจะออกดอกนะคะ พริกสวนนี้ก็กำลังจะออกดอก พริกสวนนี้ก็กำลังจะออกดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนู่นเลย ไม่ว่าจะแหวกเข้าไปได้ไหม รู้สึกว่าสูงมากเลยนะคะ อาด พระเจ้าช่วย โอ้โห ช้างเผือกในป่า ป๊าดที่โท อะไรกันนี่แม่คุณพ่อคุณ อายะ เพื่อนๆดูสิคะ โคตรมะนาวเลย อุ๊ย นั่น เจออีกแล้วมด โอ้ เพื่อนๆดูสิคะ อะไรกันเนี่ย ดูดิ ดูดิ ที่พื้นดินเลย เยอะแยะเลย โอ้โห เรี่ยราดเลย โอ้โห พระเจ้าเลย ทำไมไม่เก็บไปจำ เอ้ย โอ้โห มด ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห มดเยอะมากเลย เราจะเข้าไม่ได้แล้วทางนี้ เราส่องนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวย่องๆไปแป๊บนึง โอ้ย เพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ ไวๆขอใช้เวลาที่นี่นานหน่อยนะคะ เพื่อนๆ จะให้ดูทุกมุมเลยนะคะ ว่า ดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง ละพื้นเลย นู่น เพื่อนๆดูสิคะ มันอะไรเนี่ย โอ้โห พระเจ้าเลย มาซุกอยู่ตรงนี้นะคะ ไวๆไม่เห็นนะคะ ครั้งก่อนไม่ได้เดินมาทางนี้นะคะ ไม่ใช่ใบนะคะ นี่คือลูกมะนาวเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห พระเจ้าเลย เขาขายยังไง ทำไมมันไม่มีราคาหรือยังไงเนี่ย ถึงปล่อยให้มะนาวล้นแบบนี้นะ โอ้โห แล้วบนหัวเราล่ะ เอ้ย สูงขนาดนี้ ไม่มีนะคะ ข้างบนจะเป็นอีกต้นหนึ่ง เนี่ย เอาแค่ต้นนี้นะ โอ้โห แล้วลูกเขาก็ได้ที่ด้วย แล้วลูกเขาก็ได้ที่ด้วย โอ้ย มดแดงนะคะ เพื่อนๆ นี่ไง เราจะให้ดูนะคะ มดแดงจริงๆ โอ้ย รังมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ย มันซ้อนหลายเด้ ดูนะคะ จะแพลนให้ดูนะคะ เพื่อนๆ ดูช้าๆนะคะ โอ๊ย มดแดงมันเข้ากางเกงแล้ว เข้าไปจริงๆด้วย โอ้ ดู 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 ดูข้างล่างมุมนั้นดิ โอ้โห ซูมนิดนึงหน่อยนะ จะได้เห็นลูกเขาโตๆเนาะ โอ้ย เดี๋ยวถอยออกก่อนนะคะ ถอยออกมาก่อนนะคะ เราจะไปดูข้างโน้นก่อนนะคะ ว่าจะมีเหมือนอย่างนี้ไหม โอ้ย โอ้ย ขึ้นคอแล้ว สงสัยไปโดนลังมาปะ โอ้แต่เสียดายลูกนั้นหล่นลงพื้นกองที่พื้นเลยนะคะ ไม่กล้าเก็บนะคะเพื่อนๆ ไม่กล้าเก็บนะคะ รอเจ้าของเข้ามาก่อนนะคะ รอเจ้าของเข้ามาก่อนเนาะ อ่ะจะไปดูพริกเลยได้ดูมะนาวเลยนะคะเพื่อนๆนี่ดูข้างนี้นะคะ ดูข้างนี้ ดูข้างนี้อีก ดูข้างนี้ โอ้โห เยอะเลย สุกแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วก็มีอยู่ข้างในนะคะ ข้างในสุกแล้วก็มีนะคะ ไม่ใช่เบาเลยข้างนอก ข้างๆเนี่ย ราคามะนาวไม่ดีแน่ๆเลยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เราก็อยู่ไกลตลาดนะคะ อยู่ไกลตลาด ถ้าจะนำไปขายเนี่ย ถ้าราคามะนาวไม่ดีก็คงจะต้องไม่คุ้มนะคะเพื่อนๆ ไม่คุ้ม เขาก็เลยปล่อยอย่างนี้ไว้นะคะ ก็เลยปล่อยอย่างนี้ไว้เนาะ ก็เลยปล่อยอย่างนี้ไว้ จะทำอย่างไรดี แต่ก่อนในไว้เคยมีมะนาวเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำมะนาวดองนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำอีกนะคะ เพราะว่าฝีมือเราไม่ได้ทำพอที่จะส่งตลาดนะคะ ทำไว้ทานได้อยู่นะคะเพื่อนๆ เวลาเราทำอาหารเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อมะนาว ลูกนึงก็ตกไป7 บาทแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ แต่ไม่ทราบว่าตอนนี้จะ ราคายังไงคะมะนาวดองนะคะ แต่ก่อนก็ตกลูกละ7 บาท อ๋อมะนาว ไปพาชมมะนาวนะคะ คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวพริกแล้วค่อยไปดูคลิปหน้านะคะ เพราะว่ามันไวๆออนซอนมะนาวหลาย ออนซอนแห้งเลย ออนซอนแบบชนิดว่าไม่อยากจะไปไหนเลยนะคะ โอ้ มาลดกล้องลงมาแพลนกล้องลงมาข้างล่างนี่ยังไงคะเพื่อนๆ มันไวไม่ได้ซ้ำที่เดิมนะคะ ถ่ายเนี่ยเต็มลูกใหญ่ต้นใหญ่ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยว ไว้เอามดออกด้วย ถ่ายไปด้วยนะคะ นี่ โอ้ย เข้าไม่ได้ต้องซูมกล้องเอาเลยนะคะ เพราะว่ามดแดง แตกรังแล้ว นี่ ซูมให้ดู ทำให้ดู เสียงกาก็ร้องนะคะเพื่อนๆ นี่ ก็ขอจบคลิปมะนาวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปจะไปคลิปสวนพริกนะคะ สวนพริกนะคะ ก่อนที่ บรรยากาศเอาแน่ไม่ได้กับบรรยากาศนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกแรงแรงใจนะคะ ที่รับชม บายบายสไตล์บ้านพามาชมมะนาวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย